สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ครูรินพามาชมนะคะ ซิ่นทอยากมากค่ะ เรียกว่าซิ่นเกี๊ยะดอกจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ คือการเอาหัวใจของดอกผ้ามาจกลงบนตัวซิ่นนะคะ ซึ่งยากกว่านำลายประกอบมาจกค่ะ ขออธิบายดังนี้ก่อนนะคะ ปกตินะคะ เชิงบริเวณนี้เรียกเชิงหรือตีนซิ่นเขาจะมีการจกลายประกอบเช่น นก คุ้มนกคาบ ดอกหมี่เครือขอฟันปลา แล้วก็มาดอกผ้าคือหัวใจของผ้าอันนี้ลายมน16นี่เรียกว่าอันนี้คือดอกผ้าอยู่ตรงกลางเห็นไหมที่เหลือเป็นองค์ประกอบทีนี้ค่ะเกี๊ยะดอกเนี่ยคือการเอาดอกที่เป็นหัวใจสำคัญของผ้าค่ะมาจกลงบนตัวซิ่นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องจกยากกว่าแน่นอนค่ะเห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะจกยากนะคะ แล้วก็มีการนำนกคาบนะคะสลับกับลาย เครือวันหรือมาวันนะคะแล้วก็เป็นมนต์16แบบนี้เลยค่ะซึ่งทั้งผืนนี้นะคะบริเวณนี้ค่ะใช้เวลาทอนเป็นฟืมใหญ่หนึ่งใช้ได้เยอะแล้วก็ใช้เวลาทอนนานนับเดือนเช่นกันเพราะว่าเวลาจกเขาจะจกมุมนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขาจะจกมุมนี้นะคะเป็นฟืมใหญ่อย่างเงี้ยค่ะจกไล่ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยทีละดอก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 พอจกมุมนี้เสร็จมันก็จะกลายเป็นตัวซิ่นแบบนี้ใช่ไหมคะจะกลายเป็นตัวซิ่นแบบนี้จากนั้นก็มาจกเชิงเชิงจกมุมไหนเชิงก็จกมุมนี้เช่นเดียวกันเห็นไหมคะจกเป็นลายประกอบแบบนี้ค่ะทีละดอกทีละดอกทีละดอกขึ้นไปอย่างนี้นะคะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็นำมาต่อกันเป็นตัวซิ่นค่ะต่อหัวซิ่น ตัวซิ่นแล้วก็เชิงค่ะผืนนี้นะคะราคา 9,500 บาทซึ่งถูกมากเพราะครูรินทำเองครูรินได้มาเองโดยตรงจากคนทอและก็คัดฝีมือมาด้วยค่ะภายในค่ะเนื่องจากว่าผ้าทำมือจะเป็นลักษณะของผ้าขยุกขยุยแบบนี้เราบุผ้ากาวให้ค่ะเพื่อไม่ให้เกาะเกี่ยวจากด้านในนะคะบุผ้ากาวเรียบร้อยแล้วค่ะฝีมือดีๆแบบนี้นะคะระยะเวลา2เดือนใช้ได้เยอะกว่านะคะผ้าทำมือนะคะใช้ขนเม่นจกลายจากด้ายที่ว่างเปล่าจนมาเป็นลายแบบนี้เลยค่ะราคา 9,500 บาทซึ่งยุติธรรมมากคุณมาสุโขทัยคุณไม่ได้ราคานี้คุณมาสุโขทัยคุณไม่ได้ฝีมือนี้แน่นอนสนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยในหลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ Facebook ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินหรือใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะคะหากกดไลค์กดเป็นกำลังใจกดติดตามทาง YouTube จะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะผ้าแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะสนใจตัดสินใจด่วน 9,500 บาทนุ่ง 20 ปีสีและลายสวยเหมือนเดิมเพราะคืองานทำมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยสำหรับวันนี้ครูรินต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ